ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดอันดับ 5 บอสโลกที่ถูกลืมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้เกิดจากประสบการณ์และก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครเนี่ย ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าใน 5 อันดับบอสโลกที่ถูกลืมเนี่ยมันจะมีตัวไหนกันบ้าง อันดับที่ 5 Golden Wolf Lord ครับ Golden Wolf Lord ก็จะเป็นบอสโลกที่อยู่บริเวณเกาะซูรุมิในเมืองอินาซึมะ บอสตัวนี้มีคนใช้ของอัพแค่ 2 คนเท่านั้น นั่นคืออิโตะและยุนจิน ซึ่งถึงแม้ว่าตัวละครอย่างน้องยุนจินเนี่ยจะเล่นได้หลายทีมในทีมที่เน้นตีปกติ แต่ก็มักจะมีตัวอื่นทำได้ดีกว่าทำให้คนมักจะไม่ได้ปั้นน้องไว้ครับ และถ้าเป็นตัวละครอย่างอิโตะเนี่ยก็เป็นตัวละคร 5 ดาวที่มักจะโดนเมินเพราะเป็นธาตุหินทำให้บอสตัวนี้เนี่ยจึงไม่ค่อยมีคนตี ดังนั้นผมก็เลยให้ Golden Wolf Lord มาอยู่อันดับที่ 5 ครับ อันดับที่ 4 Hydro Hypostasis ครับ Hydro Hypostasis ก็เป็นบอสโลกตระกูลลูกบาศก์ที่อยู่บริเวณเกาะวาตาซึมิในเมืองอินาซึมะ บอสตัวนี้มีคนใช้ของ drop แค่ 2 คน แถมเป็น 5 ดาวทั้งคู่ ซึ่งก็คือน้องโคโคมิและพี่อายาโตะครับ และด้วยความที่ตัวละครทั้ง 2 ตัวที่ใช้ได้เป็นตัวละคร 5 ดาวทั้งคู่ทำให้คนที่ไม่มีตัวละคร 2 ตัวนี้ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปตีครับ ยิ่งในตอนนี้เนี่ยตัวละคร damage หลักธาตุน้ำก็มีพี่นิวที่ดีกว่าอายาโตะหลายขุมเข้ามาแล้วทำให้คนอยากเปิดอายาโตะลดลงครับ นี่จึงเป็นเหตุให้บอสตัวนี้ได้อันดับ 4 ในคลิปนี้ครับ อันดับที่ 3 Perpetual Mechanical Array ครับ Perpetual Mechanical Array ก็จะเป็นบอสโลกที่อยู่บริเวณเกาะนารุคามิในเมืองอินาซึมะอีกแล้วครับ บอสตัวนี้เนี่ยก็มีคนใช้ของ drop แค่ 2 คน คนแรกก็คือโกโร่ตัวละคร 4 ดาวที่เฉพาะทางมากๆ ซึ่งถ้าผู้เล่นไม่ได้เล่นทีมหินล้วนเนี่ยตัวละครตัวนี้เรียกได้ว่าหาคนปั้นยากเอาเรื่องอยู่นะครับ คนที่ 2 ก็คืออายากะ ตัวละคร 5 ดาว damage หลักธาตุน้ำแข็ง ที่ช่วงหลังๆเนี่ยชอบโดนอบิสแกงเป็นว่าเล่น และด้วยความที่บอสตัวนี้มีคนใช้เป็นตัวละคร 4 ดาวที่คนมักจะไม่ค่อยปั้น แล้วก็ตัวละคร 5 ดาวที่ณปัจจุบันตก meta ผมก็เลยให้บอสตัวนี้เป็นอันดับ 3 ในคลิปนี้ครับ อันดับที่ 2 Batismal Witchcraft Heart ครับ Batismal Witchcraft Heart ก็จะเป็นบอสโลกที่อยู่ในพื้นที่เอ็นคาโนมิยะ บอสตัวนี้มีคนใช้ของ drop 2 คนที่เป็น 5 ดาวทั้งคู่ ซึ่งก็คือเฉินเหอและก็ยาเอะครับ ซึ่งตัวละครอย่างนายเฉินเนี่ยก็ค่อนข้างเฉพาะทางทำให้คนที่ไม่ได้เล่นธาตุน้ำแข็งเนี่ยไม่ค่อยเปิดตัวละครตัวนี้ครับ ในขณะที่ยาเอะยังมีคนเปิดอยู่เรื่อยๆ ยิ่งการมาของธาตุไม้เนี่ยก็ทำให้ยาเอะหุ้นขึ้นไปอีกครับ ซึ่งถึงแม้ว่ายาเอะเนี่ยยังพอชูโรงได้บ้างก็จริง แต่สาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้บอสตัวนี้มันโดนลืม ก็คือ map เอ็นคาโนมิยะนั้นเป็น map ที่ต้องทำ quest เพื่อเข้าไปครับทำให้สายดอง quest อาจจะไม่เคยเจอบอสตัวนี้เลยด้วยซ้ำและด้วยเหตุนี้บาทิสมอลวิชาร์เฮิร์ตจึงได้อันดับ 2 ในคลิปนี้ครับ และสุดท้ายอันดับที่ 1 ก็คือไคโรไฮโปสทาซิสครับ ไคโรไฮโปสทาซิสก็เป็นบอสตระกูลลูกบาศก์ที่อยู่บริเวณดราก้อนสปายในเมืองมอนสตัดบอสตัวนี้มีคนใช้แค่ 2 คน ซึ่งเป็นตัวละคร 5 ดาวทั้งคู่ ซึ่งก็คือบุคคลสูญหายหมายเลข 1 ยูล่า ราชินีกายภาพ และบุคคลสูญหายหมายเลข 2 อลอยผู้ไร้กลุ่มดาวครับ สำหรับยูล่าเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งที่เน้นทำ damage กายภาพเป็นหลัก ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันเลยนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยอบิสแกงสายกายภาพมากแค่ไหน เรียกได้ว่าถ้าไม่อวยจริงๆเนี่ยคนคงไม่เปิดมาเล่นหรอกครับ ส่วนอีกตัวอย่างอลอยเนี่ยก็เป็นตัวละคร limited ที่สุดแล้วในเกมนี้ เพราะเป็นตัวละครแจกฟรีที่แจกครั้งเดียวใน patch 2.2 ทำให้คนที่เริ่มเล่นหลังจาก patch 2.2 เนี่ยจะไม่มีทางได้ตัวละครตัวนี้แน่นอนครับ และด้วยเหตุผลที่ว่าบอสตัวนี้มีตัวละครที่ค่อนข้างหายากในหลาย ๆ ID ทำให้บอสตัวนี้เนี่ยสามารถคว้าอันดับ 1 ไปได้แบบไม่ยากเย็นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้เป็นไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมได้นำมาพูด ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ